ชัดเจนนะเสียงชัดเจนดีนะ
ชัดค่ะ
เสียงที่ชัด เสียงนี่เป็นรูปทางไหน เป็นรูปนะเสียงนี่เป็นรูปนะ ใช่ไหม
ลูกทางไหนลูกทางไหนเสียงลูกทางไหนอ่ะพิมพ์มาเลย
เสียงเป็นรูปใช่ไหมเสียงเป็นรูปนะ
ค่ะ
รูปทางหูใช่ไหม ก็ วันนี้น่าจะ มา ย้ำนะมาย้ำเรื่องของรูปนามขันธ์ห้ากันอีกสักครั้งหนึ่ง และบางคนอาจจะยัง ไม่เข้าใจ ในบางสิ่งบางอย่างในบางข้อนะ ส่วนใหญ่แล้ว ไม่เข้าใจตรงไหนกันบ้างคุณจะจำที่เท่าที่ดู
ไม่เข้าใจ ยังแยกรูปนามไม่ออกแล้วก็ยังไม่รู้ว่าวิญญาณทำงานยังไง
ไม่รู้ว่าวิญญาณทำงานยังไง
แล้วก็ยังไม่รู้ว่าฝั่งไหนรูปนาม
วิญญาณเป็นธาตุรู้เฉยเป็นธาตุที่รู้เฉยเป็นตัวรู้เฉยรับรู้เฉย มีหน้าที่รับรู้อย่างเดียว นะวิญญาณมีหน้าที่รับรู้อย่างเดียวเท่านั้นนะ ทีนี้ รูปเนี่ยนะ มันจะมีรูป อยู่สองอย่าง คือไอ้รูปนามตัวนั้นอ่ะไอ้รูปนามขันธ์ห้าเนี่ย นะอย่างหนึ่งกับรูป ที่อายตนะเนี่ย ไปรับเข้ามาเนี่ยนะ ทางตาทางหูจมูกลิ้น แล้วก็สัมผัสเนี่ย เราถือว่าเป็นรูปเหมือนกันนะ ทางตา อันนี้เรามาไล่เรื่องอายตนะกันก่อนนะวันนี้นะ อายตนะก็คืออยู่ ในรูปร่างกายเราเนี่ยนะ พูดง่ายขันธ์ห้าเนี่ยมันประกอบไปด้วยรูปกับนาม นะ ขันธ์ห้าเนี่ยประกอบด้วยรูปกับนาม นะ ขันธ์ห้าก็คือชีวิต ชีวิต มนุษย์ชีวิตมนุษย์เนี่ย ประกอบไปด้วย รูปกับนาม นะ ที่ตัวรูปเนี่ย ก็คือประกอบไปด้วยธาตุสี่ดินน้ำลมไฟนะ แล้วก็ ในธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเนี่ย ที่เป็นรูปร่างขึ้นมาเนี่ยก็จะมีอายตนะใช่ไหม ระบบของอายตนะเนี่ยมันจะมีระบบประสาทเข้าไปด้วย ระบบประสาททางตาทางหูใช่ไหมทางลิ้น นะ ทางกายสัมผัสต่างๆ ทีนี้ สิ่งที่ คำว่าอายตนะเนี่ย มันก็มีอายตนะภายนอกกับอายตนะภายใน อายตนะภายนอก นะ ก็คือ สิ่งที่ ตาไปมองเห็นสิ่งที่หูไปได้ยิน สิ่งที่ ลิ้นรับรสนะ จมูกได้กลิ่นเนี่ยกลิ่นจากภายนอกอ่ะ ใช่ไหมเข้ามาในจมูกปั๊บเนี่ยจมูกคืออายตนะภายในตัวกลิ่นก็ เป็นรูปภายนอก กลิ่นก็ถือว่าเป็นรูปรสชาติก็ถือว่าเป็นรูปนะ การสัมผัส สัมผัสทางกายเนี่ยมีใครมาถูกมาบีบมาเราสัมผัสเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นรูปเหมือนกัน รูปมากระทบเหมือนกัน ฉะนั้น รูป ให้เราแบ่งเป็น รูป ในเรื่องของอายตนะเรื่องหนึ่ง รูปของทางอายตนะคือว่าทุกอย่างที่อายตนะรับมาเนี่ยเป็นรูปหมดเลย นะ ยกเว้นที่ อายตนะที่มีห้าทั้งห้านะตาหูจมูกลิ้นกายสัมผัสห้าอันเนี้ย ถือว่าเป็นรูปทั้งหมดเลย นะทีนี้อายตนะมีตาหูจมูกลิ้นกายและใจไง ไอตัวใจก็คือเป็นตัวที่ไปสัมผัสกับอารมณ์ภายนอกใช่ไหม เข้าใจแล้วนะ สัมผัสกับอารมณ์ คืออย่างนี้ ไอตัว ตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยเป็นอายตนะ ที่อยู่ที่รูป